สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Misterzixt Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Misterzixt นะครับ วันนี้ผมมากับ เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อเวฟนะครับ อยู่ช่อง Waverest Channel นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับการสตรีมเมอร์นะครับ น่าจะ stream เกี่ยวกับเกม Dead by นะครับ Dead by มือถือนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ก็อย่าลืมกดไปกดติดตามกันนะครับ
ก็ไปแล้วครับ ผมเพิ่งกินแล้วเนี่ยรอมันย่อย
ผมอยู
พรุ่งนี้ผมแบบในเกมผมอะมันมีการ
่
war สงครามใช่ไหมครับสงครามแบบเป็นกิลอะไรเงี้ย ผมจะต้องไป
อ๋อ
war คล้ายๆ Ragnarok เลยผมก็ชอบ
เฮ้ย เราอยู่กันกี่คนเนี่ย
เชฟเราอยู่กันสี่คน
ตรงนี้มีโทเทมนะคุณ
เราอยู่กัน ครับ
เนี่ยตรงล้อยางตรงเนี้ย
เราอยู่กัน
เนี่ย
ได้ครับ เคยฟังครับ เราอยู่กันสี่คนสี่คน เราอยู่กันสี่คนสี่คน
เฮ้ย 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 Legion Legion Legion
เฮ้ย ตัวอะไร ที่ไหนอ่ะที่ไหนครับ
อยู่ตรงบ้านเล็กครับ
อ๋อ
ระวังคุณระวัง
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วได้ครับมันกำลังชาร์จมันกำลังชาร์จผมวิ่งอยู่ผมวิ่งเอ้ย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  เอ้ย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 
ไม่ใช่ Trapper ก็โอเคคุณ ผมบอกเลย
ได้ครับผมมาเล่นกับผมมาเล่นกับผม
โอเคครับ ผมฉีกมา
ผมเพิ่งซื้อ
โอ้โห
ไอ้นี่
เรียนมา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก็บของว่ะ
คนแนะนำเดินแล้วหัวร้อนผมก็เลยกดซื้อเรียเจียนมาเมื่อเช้า
ใช่ครับเฮ้ย
ผมปั่นอยู่เลยบ้านเล็กมานิดนึงอ่ะ
โห โอ้โหนี่โดนไปหนึ่งที เดี๋ยวนะมันยังเมื่อกี้ผมลงไม้พลาดไงผมเลยโดนตีไปด้วย
โอเคครับ
มาหาผมแล้วมาหาผมแล้ว
ผมลงไม้พลาด ได้ครับ เดี๋ยวผมไปหาเอ้ยฮิว
หน้ามืดตามัวหน้ามืดตามัว
ได้ครับเฮ้ย โทเทมอยู่ตรงไหนนะครับ
ผมอยู่ตรง
งั้นเดี๋ยวผมหาใหม่นะ
เลยบ้านเล็กมานิดนึง
ผมก็เลย
กำลังปั่นไฟอยู่ครับ
ได้ครับ
ได้ 50แล้ว
โอ้คนนี้ฮิวอย่างวะ ได้ครับคนนี้ที่ชื่อเฮลไฟอ่ะที่เล่นคอเดตอ่ะ ฮิวไวมาก
อ๋อ เฮ้ยฮิวไวจริง โทเทมอยู่ตรงผมด้วยนะ
เฮ้ย
อันหนึ่ง
นะครับได้ครับที่เล่นอยู่เมื่อกี้ป่ะ เฮ้ยอันนี้น้องบูมใช่ป่ะเดี๋ยวผมปั่นไฟดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปถอดนะครับ
โอเคครับ
โอ้ยกดไดฮาร์ดไม่ติด
จบแล้วคุณบูม
สวยแล้วครับ
เสร็จหนึ่งเครื่อง
จริง
บาร์บีคิวพาซ่า เดินมาหาผม
ได้ครับเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย
ปะใช่เดินมาหาผมจริงด้วย
ได้นะคุณเตรียมจุกนะครับเดี๋ยวผมช่วยน้องเขาเอง
ไม่ไล่ผมไปไหนไม่รู้
อ้าวสักพักกลับมา ร้องไห้เลยผม
เสร็จหนึ่งเครื่อง
เจอโทเทม ฮิวเลยป่ะครับหรือว่า
อยู่เลยก็ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมถอดได้ครับเดี๋ยวผมถอดโทเทมกันนะ
อย่าปั่นด้วยกันครับปั่นแยกไปเลยเพราะว่ามันเอา
คุณ
perk ไอ้นี่มา perk เครื่องปั่นไฟ ออร่าเหลือง
อ๋อมอง ปั่นด้วยกันแล้วมองเห็นป่ะครับ
ใช่ครับ
ได้ เดี๋ยวผมฝากฮิวเองก่อนนะเดี๋ยวผมไปช่วย
โอเคครับ
มาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคครับ
แมตช์นี้ผมเล่นได้นะเดี๋ยวผมล่อมา
แมวมองแมวมอง
ผมวิ่งกัน เฮ้ยมันเอาผม โอ้โหขนาดหมุน
ไปเลยคุณไปเลยคุณ
มา ได้ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งเข้าตู้แล้วก็หายแล้วมั้งเนี่ย ผม
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
มันหน้ามืดใช่ป่ะ มันหน้ามืดอ่ะ
ใช่
มันตีผมไม่โดนอ่ะ ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ผมตู้ตัวเองอ่ะ
หน้าแหกไปแล้วครับ
อยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้ว
ก็จะก
อยู่ข้างหน้าผมมาแมส
ได้ครับ
แมส
โอ้ยโดนโอ้ยตีของตกตีของตก
ผมจะได้วิ่งเข้าตู้ ได้ใช่ตีของตก
จบแล้ว เอ้าตีวืด รีบร้อนนะใจร้อนนะเราอะ
แต่ว่าถ้ามันใช้ skill ของไม่ตกนะครับผมโคตรชอบเลย
เออจุกเด็กแล้วผมเล่นจุกเด็ก เฮ้ย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมปั่นไปแบบมันคงไม่มาล่อผม
สวนกระแสทาราสวนกระแสทารา
มันคงยังไม่มาล่อพวกเราอ่ะ
เออสวนกระแสทารา
มันตาม
เอาผมเอาผมเอาผมอยู่เอาผมอยู่
นี่ครับเอ้ยผมเห็นข้ามออกไปตรงนู้น
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ปั่นอยู่อ่ะ อ๋อมันเห็นว่าอ๋อเรียบร้อยครับมันวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับ
ผมไปละผมไปละ หลุดแล้วผมหลุดแล้ว
เฮ้ย
ผมจู้แล้วผมมองหลังไม่ถนัดว่ะคุณ
โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยผม โดนแล้วผม
เฮ้ยตีชิ่ง
เอ้าอะไรครับนี่
ผมวิ่งไปไกลๆก่อน
ได้ครับ
สวยละ
ผมมันจิ้มหมดเลยอ่ะ
นี่ครับผมมีนี่ มีตู้แอบตู้ก่อน
มันไอ้นี่ปะ คุณ มันต้องฮิวเอา
ครับ
มันต้องไอ้นี่อีกทีหนึ่งนะ ถ้าคุณเข้าตู้อ่ะมันจะฮิวเอาไอ้นี่ออกปะ มันน่าจะฮิวไอ้
ได้ครับเนี่ยผมเอาแผลลึกออกละผมเอาแผลลึกแล้วผมค่อยเข้าตู้
ผมฮิวตัวเองอยู่คุณ
มาแล้วมาเอากูอีกแล้ว
โอ้ perk ผมไม่ได้ใช้เลยว่ะคุณ เศร้าใจ perk ปั่นด้วยกันอะไม่ได้ใช้เลยพิสูจน์ตนผมอะ
อ๋อ มาละ นี่แน่
โอเคผมไปปั่น
วิ่งแล้วครับผม
หลังบ้านเล็ก
ครับครับเล่นเล่นเล่นกับมันแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยมันเล่นกับผมมันเล่นกับผม
มันในเปิดตู้คนออกตู้เหรอ
เฮ้ยมัน เฮ้ยมันกล้าเล่นกับผมได้ไงวะเฮ้ย
เจอไดฮาร์ดผมไปเมื่อกี้ดิเหวอไปดิ
เฮ้ยตีว่าวตีว่าวมันกล้าเล่นกับผมได้ไงวะเฮ้ยฆาตกร มันกล้าเล่นกับผมได้ไงไปแล้วครับไปเฝ้าเครื่องโซนเครื่องละ
มาผมเนี่ย
โอเคครับ
ตีว่าวอีกแล้ว
ผมปั่นตรงข้างบ้านเล็กอยู่
อู้
หลังบ้านเล็ก
โอ้ย
ได้ครับ ไอเครื่องที่คุณบูมปั่นใกล้เสร็จยังเดี๋ยวผมไป
ไม่ใช่หลังนะข้างบ้านเล็ก
ผมจะไม่ได้กดปั่นเลย
นี่ให้
คุณไปซ้ำเลย
ได้ครับ
ผมตัดไปนิดนึงอ่ะปัดไปนิดเดียว
เฮ้ยคุณบูมคุณเอาอะดรีนาลีนมาปะ
ได้ครับเดี๋ยวผมมาทำเครื่องเดิม ไม่ได้เอามา
สวยละ
คุณบูมมาป่ะ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมันตีชิ่งมันตีชิ่ง
เฮ้ย เนี่ยนะคุณบูมมาช่วยกันปั่นก็ได้ครับ
เอา เอาเอาหน้ามืดตามัวไปดิครับ
คุณเพื่อตัวเองแบบ
ได้ครับ
หลุดแล้วหลุดแล้วไปไหนไม่รู้
มันจะมาโซนเครื่องอะดิผมว่าเฮ้ย
ไม้บ้านเล็กไปแล้ว
ผมว่าเดี๋ยวผมปั่นคนเดียวก็ได้ครับ ถ้าปั่นสองคนเดี๋ยวมันเห็น
หลุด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  ไปกระทืบเครื่องเสร็จแล้วไปไหนไม่รู้
อ่าครับเดี๋ยวผมช่วยหิวเดี๋ยวผมช่วยหิวผม99ละถ้ามันมาเดี๋ยวผมไปติดเครื่องเอง
เอ้ยโดน เฮ้ยไม้
ข้างบ้านเล็กใช่ป่ะครับเดี๋ยวพวกเราไป
เขาไอ้นี่ว่ะคุณ
ทำเครื่องนะ
เขาไม่เอาผมเขาไปตีชิ่ง
ครับ อ๋อเฮ้ยถ้ามีธนาโทโฟเบียเรียบร้อย
ผมไปละ ไปซ้ำเครื่องบ้านเล็กให้หน่อยครับเอ้ยไม่ต้องไปปั่นเครื่องใหม่เลยครับ
มาเลยเนี่ยนะ ได้ เฮ้ยผมมันมาเล่นกับผมละมาเล่นกับผมละมาเล่นกับผมละ
เพราะว่า ปั่นเครื่องใหม่เลยคุณ
มาเลยครับ
เพราะมันเฝ้าเครื่องนั้น
ไม่มันเล่นกับผมอยู่ตอนเนี้ย
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าเครื่องบ้านใหญ่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันคงจะเป้าสายอยู่อะผมบอกเลย
ใช่ครับมันเล่นกับผม
ผมบอกเลยเดาไว้ผมมันขั้นสุดยอด
เฮ้ยของตก
โอ้แมปผมไม่ได้ใช้เลยเศร้า
แต่ตอนนี้ของผมตก
ร่วง ช่วยของผมตก
ของผมตกไปละ
ผมต้องไปเอานะเนี่ย จำไม่ได้ด้วยว่าแมปอยู่ไหน
มันกลับไปครับ ผมไม่รู้มันกลับไปไหน เครื่องนั้นผมก็ซ่อมเสร็จแล้วนะผมว่า
เฮ้ยกลับมาเอาคน ไอเนี่ย
คุณคอเดต
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยคอเดตจะตายนะครับ
ผมโดนตีตรงไหนวะผมจำไม่ได้ ของผมตกตรงไหนผมยังจำไม่ได้เลยเนี่ย แมสนี้เล่นได้อยู่นะแมสที่ผมปั่นเสร็จไปอะเครื่องที่สองอะ อ๋อผมจำได้ละ
เลย
โอ้โหเพื่อนล้มไวจัดๆเฮ้ยผมเจอของผมละไปละ
ผมเอาไปฉายผมมา
ผมเปิดแผนที่ละ
เอาไปฉายผมยังไง
อยู่บ้านเล็กอันหนึ่งนะไอ้โทเทมอะ
ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวต้องมีคนมาช่วยคุณเนวไฟเฮ้ยโอ้โหโทเทมโคตรเยอะเลยผมเจอโทเทมละ
มันน่าจะกลับมาเอา
เจอสองอันเลยนะปั่นไปเลย
มาหาผมมาหาผม
โอ้โหเครื่องรถ
ใช่ครับผมปั่นไปเอ้ยผมเก็บโทเทมแป๊บ โทเทมที่รัก ผมโคตรรักโทเทมเลย คุณปั่นไปใกล้เสร็จยังครับ
เออคุณเสร็จแล้วคุณไปช่วยเลยนะ มันถีบเครื่องแล้วเครื่องมันลดไปเกือบหมดเลยเมื่อกี้นี้
ได้ครับอีก อ๋อได้
เศร้าใจ
ผมก็ที่เพื่อนผมหมดเลยอ่ะ
โห
ผมปั่นอยู่ตรงกลาง
มันเอาเครื่องแรงมาป่ะผมว่า
มาแล้ว อ้อย มันมากระทืบเครื่องอีกแล้วอ่ะ สวยละ
ผมเข้าตู้แล้ว
ผมโดนว่ะ โอ้ยโดนอีกแล้ว
อุ้ยคุณเนวไฟ
มันจะเอาผมว่ะ
คุณเนวไฟไม่มีคนมีแล้ว ผมว่าจะทันเฟสนะครับทันเฟสละ
โอ้โห ลืมกดตายยาก
ผมดึงแล้วผมดึงแล้ว
ได้ครับ
มันเอาเครื่องไอ้นี่ผมอ่ะ มันเอาเครื่องเนี่ย
ได้เลยคุณ
คุณผมโดนห้องวีอ่ะ
ได้คุณ เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยผมอยู่ผมยังอยู่
เฝ้าแน่ๆเลย
คุณไม่ต้อง ได้คุณไม่ต้องห่วงผมอยู่
คุณผมบอกแล้วให้ไปปั่นเครื่องอื่น มันกลับมาเฝ้าเครื่อง
ได้ไม่นะผม ไม่ต้องห่วงคุณผมจะอยู่กับคุณอ่ะ
ไปครับเนี่ยมาหาผมอีกแล้ว
นะไปเลย
คุณอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งช่วย
เดี๋ยวถ้ารอบนี้มัน
นั่งแอบอยู่นั่งแอบอยู่
โอเคช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
มันเฝ้าเครื่องบ้านใหญ่มันเฝ้าเครื่องบ้านใหญ่กลับไปแล้ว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 
ได้ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
มา
บอกให้หน่อย
อ่ะ เฮ้ยมันมาทางที่มันอยู่ข้างหลังผมอ่ะ
มันเอาผมปะ
คุณพร้อมที่จะเล่นไม้ปะล่ะ ให้ผมบังได้ปะหรือคุณจะเล่นไม้หรือคุณจะจูเฮ้ยมันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
ผมจะจุกผมจะจุก
เฮ้ยมันไปหาคนละ โอเคครับ
มันหลอกไฟผมว่ะ เอาเรื่องจัดจัด เอ้ยโอ้โห
มูนวอล์กอะเด็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีคนเดี๋ยวผมไม่นี่ให้
เฮ้ยมันโบลีผม
เฮ้ย
มันโบลีผมคุณไปเลยคุณไปเลย
เชื่อ ไม่เดี๋ยวผมไม่นี่ก่อนปั่นไปเลยเดี๋ยว
คุณไปเลยคุณไปเลย
ผมส่องฆาตกร
โอ้โหโดนโบลีเฉย
น่าจะมาเครื่องกลางน่าจะมาหาผม
จบแล้ว ฝากที่เหลือด้วย
เนี่ยนะครับมันไปเครื่องบ้านเล็ก ไปเครื่องบ้านเล็กอะ
โหถ้าเราเอา
โอเค
ผมบอกแล้วให้คุณไปปั่นที่อื่นโอเคสวยอยู่
คุณปั่นไฟเลย
มันซ้ำผมเลยเว้ยออกเลยคุณออกได้ออกเลย
สวยสวย ออกเลยครับ
คุณไปเอาแผนที่ผมอะแล้วไปดูโนวันน่ะเผื่อมันเอามา
ได้ครับได้
แผนที่ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่กดที่ตกตรงนู้นอะ แถวแถวแมส เออทางนั้นอะทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายแมสทางซ้ายคุณ
เนี่ยนะครับ
แมสซ้ายแมสซ้ายนั่นน่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยวผมกดนะทุกคนดูฝากช่วยดูนะครับ โทเทมไม่มีครับไม่มีโนวัน
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ถอนไปเลยคุณ
มีแค่อันนี้โทเทม
อันเดียวใช่ไหมคุณ
ได้ครับ ได้ครับมีอันเดียว
สวยอยู่
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ไม่มี
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีโนวัน
ไหนไม่มีโนวันวะ <laughs> ผมว่าสงสัยเราต้องไปหาก่อน
มันเอาไอ้นี่มาสตรีเหล็ก
สตีเหล็กอ๋อไอ้กล่องตู้
ใช่ปะ
อย่าบอกนะมันฆ่ามันโมลิป่ะครับ
มันยังครับยังไม่โมลิ
ไม่ครับน่าจะโมลีเขียว
อ๋อ โอเคครับ
กลับมาน่าจะโมลิ
เฮ้ย
โมลิโมลิ
อ้าวเฮ้ยแดงเลย
โมลิแดงโมลิแดง ประตูอ่ะเปิดยังครับ
ยังครับ เพื่อนเพื่อนกำลังเปิดอยู่เพื่อนฮิวไฟกำลังเปิดอยู่
โอ้ชิบหายละ โอเคครับ มันไปยังครับไปแล้วเนาะ
ไปแล้วไปแล้วคุณรอออกหลุมคุณไปหาหลุมอ่ะ
ผมว่ามันต้องอยู่ตรงนี้ว่ะใช่ปะโอ้อยู่ต่อหน้าผมเลย
เฮ้ยเพื่อนแอบเพื่อนแอบแซบ เพื่อนเนียน เฮ้ย
คุณผมก็เนียนนะคุณเห็นผมปะ
ออกเลยคุณออกคุณหนีนะ
บ๊ายบายครับโมลิ ครับ
โอ้โหผมว่าแล้วต้องไอ้นี่
โอ้
ต้องปอกกำบัง
ได้นะผมก็เนียนนะ บอกเลย
เปิดประตูกำลังจะเสร็จ
ได้ครับ นี่ เรียบร้อยผมก็จะเปิดตรงนี้
กลับมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อน เพื่อนน่าจะยื้อให้อยู่อ่ะ
ได้ครับ
ออกไปแล้ว
โหคุณทำไมมันเปิดนานจังวะ
มันเอาเปิดประตูช้ามา
เฮ้ย
เปิดประตูช้ามาคุณ
อ๋อโอ้ยคุณเห็นข้างหลังผมปะคุณเห็นข้างหลังผมปะเฮ้ย ปึ้ง
เฮ้ยเสมอว่ะ โอ้ถ้ามันไม่โมลีผมนะผมบอกเลยเมื่อกี้เนี่ย
คุณเห็นไม่ใช่เขาปะ
อีกยาวนาน ได้อยู่
เมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นไม้เลยอ่ะ
ใช่ผมเล่นไปสองอันอะไม้อะ
ไม่ได้งกเลย
โอ้ ผมไม่เข้าใจเลยทำไมผมได้บวกสองอะคุณผมไม่เข้าใจ
ผมได้แมวมา
ผมไม่อยากได้บวกสองนะแรงมันไม่ขึ้นนะ
เฮ้ยคุณดู perk ให้หน่อยออกมายังอะหรือว่าชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับ Dead by Daylight Mobile ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราลงคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ Goodbye นะครับ สวัสดีครับ
We'll burn down the night, coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.